กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้าแตประจำงวดวันที่1กรกฎาคมพศ2566น้าแตน่ะฝันเห็นผีเอื้อยมาหา มาเขียนตัวเลขใส่สมุดให้สามโตค่ะท่านผู้ชมสามโตแดงจึงคืงจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปฟังกับน้าแตพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้าแตพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับน้าแตสวัสดีครับครับผมเนาะโอ้
สวัสดีค่ะน้าแตสวัสดีค่ะ
บ่ได้มาติดตามน้าแตกะหลายงวดเนาะครับ FC เนาะ ผมยินข่าวครับผมยินข่าวสดๆร้อนๆฝันดีคักเนาะครับน้าแตเนาะ
<laughs> มันดีอยู่
ครับฝันแนวใดเนาะครับคืออัน เล่าสู่ FC ฟังหน่อยครับ
ฝันว่า เอื้อยมาบอก
เอื้อยบ่ครับ
เออเพิ่นตายไปโดนแล้วล่ะ2-3 ปีแล้ว
ตายรุ่นแล้ว
ตายโดนแล้ว
อืม เพิ่นมาหาแนวไหนครับ
ฝันว่าเพิ่นมาเขียนมาเด่นซื่อๆแล้วเพิ่นเคยอยู่เรือนนี่เนาะ
ครับ
ฝันว่ามาหากันซื่อๆคือจั่งบ่ตายนี่ติ
คือจังบ่ตายนี่
คือจั่ง บ่ตายจากการที่มาเว้ามาคุยกันนี่ติ
ครับ โอ้
เพิ่นได้เขียนเลขบอก
ครับ
เลขอัน ฝัน2-3 มื้อแล้วล่ะ
ครับผม
เลขสามตัวกับสองตัว
ครับ
สามตัวนั่น996แล้วเพิ่นว่า
996
กับสองตัวนั่น19
สองตัวนั่น19เนาะ
แม่น
อืม เพิ่นเขียนใส่ไสครับนี่
เขียนใส่กระดาษน่ะนะอยู่เรือนอยู่ตาบ้านหลังนี่ที่บ้านหลังมาอยู่ขายของนี่
บ้านหลังขายของนี่เนาะโอ้ครับครับ
แม่น
อืม เพิ่นว่าจั่งใดบ่ครับเพิ่นเขียนนี่หรือเพิ่นมาเขียนให้เลย
เพิ่นมาเขียนให้ซื่อๆนี่ติ
อืม
เพิ่นก็คือจั่งบ่ ตายจากกันเนาะก็อยู่คือจั่ง อยู่นำกันนี่
ครับ อายุเพิ่นเท่าใดก่อนนะครับ
อายุเพิ่นนั่น63ตอนตาย
ตอนตายนั่น63 เนาะ
แม่นบาดผ่านมาอีก3 ปีแล้วก็เป็นขั้นตอนนี้ก็66อายุแล้ว
โอ้คันถ้าแม่นบ่ทันตายเนาะ
แม่นคันเราอยู่ห่างอยู่แล้วก็66 ปี
ครับเอาตอนตายนั่นล่ะ63บ้านเลขที่เท่าใดครับน้าแต่หลังนี่
บ้านเลขที่24
บ้านเลขที่24
หมู่4
บ้านเลขที่24หมู่4โอ้ครับผมครับผม
แม่น
ครับ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับน้าแต่เนาะ
ห้ามโลกมัน9669ที่สองตัว
อืม ครับเพิ่นมาคืนใดครับนี่มานานแล้วบ่ฟัน
ว่ามา2-3 มื้อล่ะ
โอ้มา2-3มื้อแล้วเนาะ
วัน 2-3 มื้อล่ะ
ครับผมเพราะว่ามาหาน้าแตนี่ก็เพิ่นบ่ค่อยฝันครับ FC งวดวันที่1มิถุนายนพศ 2500
1 กรกฎาคม
1กรกฎาคมพศ 2566เนาะน้าแตเนาะ
ค่ะ
แม่น
บัดนี้ผีอ้ายมาหาบ่ครับ
บ่มิดอยู่
มิดเลยเนาะครับเนาะโอ้ อ่ะบ่เป็นหยังครับ เพิ่นเอาปากกาสีหยังครับเขียนให้
ปากกาสีแดงเลย
สีแดงเลยบ่ครับ
แดงจึ่งคือ
<laughs> อารมณ์ดีนะครับน้าแต
แดงจึ่ง
แดงจึงคืงเลย เห็นชัดเจนเลย
เห็น
ได้คุยกันว่าแนวไหนเพิ่นยังเขียนให้
ก็คุยกันเรื่องซื้อเลขซื้อหยังนี่ล่ะ
โอ
ก็เลยเพิ่นเลยเขียนใส่กระดาษให้เบิ่งซื้อตัวนี้เด้อคันซื้อเพิ่นว่าก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันนี่ล่ะแล้วแต่ไผสิ
้ อืม ครับผม สิซื้อเอาเนาะ
กลับไปกลับมาเอาคันถ้ามันมีโชค
ครับ ก็ตัดเลนเนาะ แต่อย่าลืมว่า เด็กเก้ากับเด็กหกหมุนขึ้นจักหน่อยเนาะน้าแตเนาะ
แม่นเป็นตัวเดียวกันกับหัวกับหางเอา
ครับ ครับ
ก็กันเก่าๆโอ้มีแต่บ่ดอก72มัน
72ยังออกตัวเก่าเนาะ
ค่ะ
โอ้ตัวเก่าก็บ่ผิดเก่าๆ
99 99 996บ่ครับหรือ99หยัง998บ่
996
996กับ19
996กับ19เนาะ
เลขสองตัว 19
ครับ ครับผม ครับผม
บ้านเลขที่24
บ้านเลขที่ 24
บ้านเลขที่ 24
น้าแตอายุจักปีครับน้าแตขออนุญาตนะครับ
บ่คันแม่น ไล่ตามวันปีเกิดก็50ปีปีนี้
50ปีนี่เนาะอ่ะ
แม่น คันไล่ตามมันเดือนอันเกิดเฮาพ.ศ.เกิด50ปีปีนี้ติ
ครับลองเอาอายุน้าแตลองเบิ่งนำอีกจักหน่อย <laughs> นะครับเนาะก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นเคยมีโชคมีลาภครับ FC ถามหาหลายครับท่านผู้ชม ก็เลยมาติดตามไปฝาก FC ครับ ครับผมมีหยังอีกบ่ครับน้าแต
ว่าบ่มีดอกคือมีฝากฟันซ้ำนี่ล่ะ
บ่มีเนาะฝันซ้ำนี่เนาะ ฝันมีแต่มาเขียนเลขให้ทันที
แม่น
โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับน้าแต
ขอบคุณค่ะน้าแตขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมเนาะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขของน้าแตกับท่านผู้ชมผีเอื้อยมาหามาเขียนตัวเลขให้ค่ะท่านผู้ชมมาเขียนตัวเลขให้แดงจึงเคืองเลยค่ะท่านผู้ชม996 996แล้วก็1919ค่ะท่านผู้ชม อายุของเอื้อยที่ตายไปแล้วก็อายุ63ปีเนาะค่ะท่านผู้ชมอายุ63ปีบ้านเลขที่ที่ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่2424ค่ะท่านผู้ชม แต่ผีเอื้อยนำบอก99619เลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันก็อย่าลืมกันไว้นำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมปินหัวไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภกันนะแต่ประจำงวดวันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมมี่3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมลาวทุงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ